วันนี้นะจ๊ะเรามาพบกับเกม DEVOUR DEVOUR map ใหม่นะจ๊ะ เป็นโซนญี่ปุ่น Japanese นิฮงจินเซบากุเตะมาชวนฉันหน่อยจ้ะชวนฉันที สิบสี่จะเอาหน้าแบบนี้จริงๆเหรอจ๊ะ
อ๋ออาจารย์ไม่เอา
จานบูลลี่อ่ะ
ถ้าสิทธิ์ซียังมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ้างนะจ๊ะ
ไม่เอาคนนี้เหรอ
เอาละจ้ะ
อุ้ย
รู้สึกปีศาจจะเป็นตัวเดิมนะจ๊ะ ชื่ออาซาเซล มันได้เข้าสิงร่างของซาร่านะจ๊ะ
ซาร่าที่รถ
ซาร่าก็เลยผลิตยาแก้ปวดออกมาขาย
ใช่ไหมฮะ
อ้าอย่าทิ้งฉัน อย่าทิ้งฉันไปด้วย ไปด้วย ลูกศิษย์หาย ลูกศิษย์หาย ไม่ อย่าทิ้งฉัน อ๋อ อยู่นี่ โอเค
อาจารย์ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เข้าเข้าตู้ได้ด้วยนะอาจารย์เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับอาจารย์
จัดไปเลยจ้ะ
ฝึกไว้ครับจานฝึกไว้เดี๋ยวได้ใช้แน่
ฝึกไว้ฝึกไว้ ไหนไหนฝึกฝึกพอฝึกหน่อยฝึกหน่อยฝึกหน่อยเฮ้ยอะไรอ่ะ
กด E ครับอาจารย์ E ท่าน
ทำไมมันแง่ล่ะมันปิดไม่ปิดไม่สนิทนะจ๊ะปิดไม่สนิทอ่ะ
เอาเอาไว้แอบดูครับ
เอาไปแอบดูไหมครับ
ขวดนี่ขวดอะไร
ไอ้น้ำยาไฮเตอร์นี่คืออะไรอะฮะ
อะไรอ่ะขวดนี่ทำอะไร
อ่าทีนี้น้ำยา
ยา
โอ้ย
นี้จานทิ้งไว้ก่อนครับ
อ่ะทิ้งอาจารย์ทิ้งไงต่อ
น้ำยาเนี่ยจะต้องเอามาใช้ที่บ่อนี้ครับเพื่อที่จะทำให้น้ำในบ่อสะอาดขึ้นเราต้องกด E ค้างครับที่ตรงนี้ตอนที่น้ำเป็นสีเขียวแล้วมันจะกลายเป็นน้ำใสแบบนี้
อ่ะฮะแล้ว
เราต้องไปรวบรวมมาวางไว้ตรงนี้ครับ
แล้วยังไงต่อจ๊ะ
แล้วทีเนี้ยขั้นต่อไปคือเราต้องหาไข่ครับไข่ของที่ซาร่าเขาอ้วกออกมาเอามาล้างที่บ่อนี้แล้วเราจะได้ไข่ที่เป็นมีสัญลักษณ์อะครับแล้วเอาอ่าไข่อะไปทำพิธีที่แท่นตามสัญลักษณ์นั้น
อ่ะแล้วฉันจะรู้ได้ไง
อื
ใช่ครับ
ว่าแท่นอยู่ไหนอะจ๊ะ
ม
ก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องเดินหาโอเคทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปทักทายเจ้าของบ้านก่อนไป
จ้ะ
นำเลยฮะอาจารย์อาจารย์คือท่านผู้นำฮะ
ใจเย็นๆอย่าพูดพูดเยอะ
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้ยลูกศิษย์ลูกศิษย์ใจกล้าไปเลยจ้ะสิสิเต้ไปเลยจ้ะ
ไปเลยครับจาน ไปดูเขาสิครับจานเขาทำอะไรอ่ะ
อย่าวิ่งสิจ้าสิเต้อย่าวิ่งสิ
โอ้เย โอ้เยมาแล้ว
เอ้ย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  จะต้องทำไง
จานหยิบไข่ครับหยิบไข่ไปครับ
หยิบไข่ หยิบไข่จ้ะฉันหยิบไข่อ่ะเราเอาไปล้างก่อนนะจ๊ะ
ไข่ไปล้างใช่ไหม <laughs>
ล้างไข่ก่อนนะจ๊ะ
อ่าโอเคจานมาล้างไข่ที่นี่ครับ
อ้าวเรื่องล้างไข่ขอให้บอกนะจ๊ะ ฉันอยากล้างไข่มานานแล้วจ้ะ
โอเคกด E ค้างไปครับ
อ่าฮะล้างไข่ชุ่มฉ่ำเสียงน้ำเสียงน้ำสว่างสวัย
โอเค
อ๋อสอง
อุ้ยอุ้ย
นี่เห็นไหมครับพอพอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ย
เครื่อง อ๋อโอเค
น้ำมันจะสกปรก
นากาไซ
ครับ
เราก็ต้องเอาเนี่ยน้ำยาเนี่ยมา
อ๋อ อ่าอ๋อ
ล้างมาชำระล้าง
จับไปเลยฉันจำได้
แล้วบ่อข้างล่าง
โอเค
นากาไซอยู่นี่
ใช้ได้ไหมฮะ
นาฬิกาทรายโอ
บ่อ
อืม
เค
นี่เห็นไหม
บ่อข้างล่างใช้ได้ไหมฮะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ล้างไข่ล้างไข่
ไหนไหนบ่อหนึ่งอะในห้องน้ำ ใช้ได้ไหมหรือไม่ได้
ทำไมไข่มันย่นจังเลยจ๊ะ
เป็นไข่แมงมุมครับจาน
โอเคล้างไข่
โอ้
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
โอเคเกมเริ่มขึ้นแล้วนะ
เกมเริ่มแล้วช่วยด้วย
Let's get started.
แล้วเราจะหาไข่จากไหนฮะ
อ่าเขาจะอ้วกออกมาเหมือนเมื่อกี้แหละครับเราต้องหาภายในบ้าน
Let the game begin.
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันได้ยินเสียงฉันเห็นเงาฉันเห็นเงา
ไปก่อนเลยอาจารย์
สิเต้ไปด้วยกันสิจ๊ะไปด้วยกันจ้ะ
อาจารย์ไปก่อนสิ ไหนอาจารย์ตามผมมาเร็ว
ตามอยู่จ้ะตามอยู่ตามอยู่ใจเย็น
จะพาไปกำจัดผี เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อ๋อไอไอแท่นนี้เป็นรูปลูกตานะอาจารย์จำไว้นะ
ลูกตาลูกตาโอเคโอเคลูกตาว้ายเสียงอะไร
อ้าว
ช่วยด้วยอะไรอะไร
เอาไปแล้ว
อะไรว้ายว้ายช่วยด้ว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 ย ว้าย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  อะไร
อาจารย์ก็ส่องก็สิ ลอง
ไม่รู้ไม่จริง
อะไร
ลองเหลือสตันแล้ว
โอ้ย
อะไร
ไม่รู้ไม่รู้
อะไรอะไรอะอะไรอะไร
โอ้อาจารย์ขึ้นไปเลย
อ่ะอยู่ชั้นสอง
ใช่ใช่ชั้นสองมานี่
นี่ไงได้ไข่แล้วเนี่ย
อุ้ยรูแมงมุมว้ายว้ายว้ายช่วยด้วย
อ่าโอเค
เผาได้เผาได้เผาได้อาจารย์เผามัน
ช่วยด้วย อ๋อเหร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 ออ๋อเหรอลืม
จานเผาสิครับจาน
เอ
ลืมลืม
๊
อ่าฉันจำไม่ได้แล้วว่าสระน้ำมันอยู่ตรงไหนถ้าเราไม่ชุบอ่ะเราเราให้สิเต้เลียให้เอาได้ไหมจ๊ะ
เอา
คล้ายๆกันไหม สิเต้เลียไข่หน่อย สิเต้เลียไข่ให้หน่อย
ไม่ใช่ ของเอ่อผม อาจารย์ของอาจารย์เป็นรูปอะไร
พีระมิดจะลืมไปแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างบนชั้นบนชั้นสองเดี๋ยวผมพาไปอาจารย์นี่นี่นี่
พาฉันไปทีนะจ๊ะ
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้อาจารย์เอ้าไปไหนอาจารย์กลับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวตามผิดคนเดี๋ยวไหนไปไป
มามาทางนี้อาจารย์มาทางนี้สิ
ช่วยด้วยไหนทางไหน
โอ้ยไม่รู้ไม่รู้ไปด้วยอาจารย์ลงด้วย
ไปแล้วก็อยู่ก็อยู่
ไปหนีแล้ว ไอ้อะไรอ่ะ นี่ทำท่าอะไรทำท่าอะไร
เผาเผา เผา ไปแล
ไป้ได้ไปได้ไป่ได้
วก็อยู่ก็อยู ก็อยู่ก็
ไปได้ไปได้ ว้ายว้าย
อาจารย์เผาเออ
นี่พีระมิดอยู่นี่
นี่นี่อาจารย์ เอ้า
จานหาย
อาจารย์ทำไม
ว้ายช่วยด้วยฉันอยู่กับแมงมุมฉันอยู่กับแมงมุมแมงมุมไปแล้วแมงมุมไปแล้ว
อาจารย์อาจารย์
เผาสิครับจาน
โดนแทนอาจารย์ไปแล้ว
<laughs>
อ่าสิสิเอิร์ธเดินแทนแล้วเหรอจ๊ะ
ได้ครับ
หัวใจจะวาย
เขาตามมาไม่หยุดเลย
เอ้าผีรูปกางเขนกับไอ้ไข่รูปกางเขน
ฉันจะวิ่งฉันจะวิ่งฉันจะวิ่งไปเรื่อยๆยังไม่รู้ไม่รู้อะไร
กางเขนกับหัวอยู่ไหนอ่ะ
ห้อง
นี่
ทั้งนั้น
สาม
ไงห้องสามยังไม่ได้เปิดเลย
ใช่ยังไม่ได้เปิดอยู่กับเต้อะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยข้างบนใช่ไหมข้างบนใช่ไหม
ใช่ข้างบนครับข้างบน
เรียบร้อย
โอ้โหเต้สวัสดีทิ้งอาจารย์ไว้อย่างนั้นละดีแล้วเต้เต้ทำอะไรบ้างเต้
กราบขออภัยในเสียงอาจารย์นะจ๊ะ
ไปไหนเต้มานี่
ไหนห้องไหนห้องไหน
เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้วจ้ะ
A few moments later.
ตายหมดนะจ๊ะตายไข่นะจ๊ะไข่
ผมนอนกกไข่อยู่
นอนกกไข่
บูชาไปได้แค่เก้าฟองนะจ๊ะ
มา
เก้าทับสิบฟองนอนตายกันเป็นศพ
เออจมน้ำตาย
นี่คือศพของพวกเรานะจ๊ะ
ออมจะไปต่อเลยครับจาน
พร้อมที่จะลุยมานานแล้วจ้ะ นี่เจอแล้วแท่นนั้นเผาแล้วนะเผาแล้วนะเผาแล้วนะ
ครับ
อาจารย์ผมผมเฝ้าไข่ให้ไหมเนี่ยไข่สามฟองอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะเฝ้าก่อนเฝ้าก่อนเดี๋ยวกลับไปเอา
ได้ครับอาจารย์
โตเลตลูกดาวโอเค
ทำไมรู้สึกเสียงใกล้ๆเดี๋ยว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 
เสียงใกล้ๆนะจ๊ะ อยู่ด้วยสิจ๊ะอยู่ด้วยสิ
เอา
ช่วยโดนแทนฉันบ้างได้ปะ
เอ้าจาน
ฉันเดินเองไม่ไหวแล้วอะจ๊ะ
เป็นความคิดที่ดี
ไปแล้ว
ผมไม่เอานะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะเอา hunter
เฮ้ยนี่ไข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 ่
ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันก่อน
เจอไข่นี่อาจารย์ไปละ
โอ้ผมแม่มาแม่มาตามผมมามานี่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 
เออใครโดน
ไปละเราหนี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 
อ๋อเรียบร้อย โอ้ยฉันโดนแมงมุมกัดแมงมุมกัดฉัน
เผาสิครับเผาเผาเผา
กัดคืนครับอาจารย์
บ้าดิ
เห็นลูกตาไหมเห็นลูกตาอยู่ไหนอะ
ลูกตาอยู่ชั้นบนจ้ะ
ไม่เห็นเลยครับ
เออ
ชั้นบนชั้นบน
ใช่ผมเห็นอยู่
อาจารย์พาพาผมไปดี
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปชุบคนข้างบนก่อน
แต่ผมถ้ามียาอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมลงไปหาก็ได้นะครับ
อาจารย์ ไปแล้วก็
มาไงอ่ะ
ใครจะอยู่ก็อยู่
ฉันอยู่ตรงแถวชุบล้างอ้าฉันเจอฉันเจอใครบางคนใคร
ครับเก็บเก็บเก็บ
เอาเต้หายไปไหนอะ
ผมอยู่ชั้นบนกำลังขึ้นมาผมเผา
อ๋ออาจารย์เก็บครับ เอ้ยโอ้โหแม่มาแม่มาแม่มาอาจารย์ข้างหลังแม่แม่
ตัดตัดตัด
อ้าว แหมเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อน
โอ้ยตายแล้วไม่อยากจะฟื้นคืนชีพแล้ว
ไฟอยู่ไหนอะไฟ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 
ไฟอยู่ชั้นสองอยู่ในห้องที่กำลังซ่อนเลย
โอเค
อาจารย์เดี๋ยว
แต่ เขาวนเวียนอยู่แถวเนี้ย
อาจารย์เดี๋ยวไปหาไข่
โอเคเต้โดนแล้วไปโก้
โอเค
ว้า
นี่นี่ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่
ยเต้โดนก่อน ต่อหน้าต่อตา
ไฟอยู่นี่ หาหัวกะโหลกอยู่เนี่ย
เอาเดี๋ยวช่วยหาแป๊บนึง
แท่นหาแท่นแต่ไข่อีกใบนึง
อ้าว ตายเฉยเลย
อ้าว
โดนแมงมุมกัดขาตายนะจ๊ะ
อ้าว
มันอยู่ในถ้ำหรือเปล่ามันอยู่ในถ้ำไหม
เหม็นคิดมีเหม็นคิดไหมจ๊ะเหม็นคิดอ่ะเหม็นคิดอ่ะ
มันอยู่ชั้นสองอะเดอาจารย์ไม่คิดอะ
ถ้ามันอยู่ในถ้ำมันคือต้องเผาเลยนะเนี่ยมันไกลอ่ะ
ลองลองวิ่งไปดูดูเพราะว่าไม่ได้วิ่งเข้าถ้ำเหมือนกันไม่รู้ว่ามีไหม
ฉันรู้สึกได้ว่าฉันจะไม่รอด ตาย
เราเหลือสองใบใช่ไหมหาครบแล้วใช่ไหมเจอยัง
เนี่ยเอามา มาอ้นมามามา
ไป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 
เจอแล้วอยู่กับเต้
ข้ามข้ามเลยไม่ต้องส่องไม่ต้องส่อง
ข้ามข้ามข้ามไม่ต้องส่องมา
ข้าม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 
เผาเลยป่ะเผาเลยไหมเผาเลยไหม
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
เอาเลยเอาเลยไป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 
เผาแล้วเผาแล้วเผาแล้วกำลังเผา โอ้ยแมงมุมอย่ากัด ไอ้แมงมุม
เผาเผาไปเผาไปเดี๋ยวไอ้นี่ให้
ให้ให้ซีช่วยส่องให้ซีช่วยส่อง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยกูต้องจับสิมาเผาให้ที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเผาให้
ฉันอยู่กับเมดคิดฉันอยู่กับเมดคิด
เผาแล้วหนึ่ง ไปไปไปเดี๋ยวไปช่วยเผา
โอเค
เรียบร้อยเสร็จ
เอ
ชุบ
เย
อ
จานชุบจาน้
สุดยอดไปเลยจ้าสุดยอดไปเลย วู้ฟื้นมาก็เสร็จพอดี
เอามีใครอยู่นี่นี่เบ็ดเป็ดคิดอยู่นี่
พาเพื่อนกลับบ้านด้วยอาจารย์
อ้าว
ฮ่าฮ่า
กำลังจะชุบ
เรียบร้อย
ฮ่าฮ่า
ว้าวชนะเป็นครั้งแรก
ฮ่าฮ่าไอโมนาไอโมนา ใช่ปะเขาชื่อโมนาปะ
ซาร่าซาร่า
ซาร่าซาร่าเอาโมนาที่ไหนมา
ลาร่าครับ โอ้ my god
น้องซาร่า น้องต้องโดนเผานะ
ซาร่าพาราเซตามอล
เอ้าโดนกินกันเอง
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาอะไร
แมงมุมไง
อ๋อเอ้า เอ้า
เอาไหนไหนบอกว่าเราจะมาช่วยซาร่าไงจ๊ะ
ช่วยปลดปล่อยอ่ะ